นี่หรือคุณแม่ใกล้คลอด ศศิริต้า ลุคนี้ออร่าดุจเจ้าหญิง แพ็คกระเป๋านับถอยหลังอีกไม่กี่สัปดาห์ บ้านณรงค์เดชก็ได้เตรียมต้อนรับหลานชายสมาชิกคนใหม่ เพราะตอนนี้คุณแม่คนสวยศศิริต้า เจนเซ่น ภรรยาสาวสวยของกร ณรงค์เดช ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ลูกชายคนแรกและมีอายุครรภ์กว่า สามสิบเจ็ด สัปดาห์แล้ว คาดว่าเดือนนี้แฟนๆ คงได้เห็นหนูน้อยลืมตาดูโลกแน่ๆ ล่าสุดคุณแม่ริต้าอวดลุคสาวท้องแก่ใกล้คลอดที่สวยออร่าไร้ที่ติ โดยได้ให้น้องฉัตรช่างแต่งหน้าชื่อดังมาเนรมิตความสวยให้คุณแม่ สวยหวานละมุนดุจเจ้าหญิงดิสนีย์ ในชุดสีฟ้าที่ดูมีความหรูหราเข้ากันได้ดีกับเครื่องประดับและการสไตล์แต่งหน้า ทำผมสุดปัง โดยการเนรมิตลุคนี้เพื่อต้อนรับลูกชาย แต่ต้องชื่นชมจริงๆ ว่าสาวริต้าเป็นคุณแม่ท้องแก่ที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลย